ไก่ย่างครับ ไก่ย่างหาดาวนะครับของเชฟจินะครับ ไก่ย่างหาดาวนะครับผม เอาเหลืองธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับผมเชฟจีเชฟจี Channel นะครับผม วันนี้ผมจะ มา โอ้โห ไก่ย่าง5ดาวของเชฟจินะครับผม ครับผมย่างหน้าบ้านนะครับตัวใหญ่นะครับผม หมักไก่ครับตอนนี้ ครับผม ไก่ย่างหาดาวนะครับ ดาวจะมีตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม ครับผมโลกว่านะครับตัวนี้ ครับขายเป็นตัวก็ขายนะครับครึ่งโลก็ขายนะครับเดี๋ยวจะหมักนะครับผม หมัก ใส่หม้อนะครับ ครับผมเราใส่เครื่องหมักเลยครับ หมักทิ้งไว้เลยนะครับ1 คืนนะครับ เป็นตัวแล้วก็มีนะครับผม ไก่อบโอ่งนะครับผม โอ่งจริงๆนะครับผมหมักไว้1 คืนนะครับผม หอมนะครับ แบบครึ่งตัวเราก็มีนะครับ ตัวใหญ่มากครับโลกว่านะครับ ไก่ย่างหาดาว หาดาวหาดาว โอเคนะครับผม หมักไว้ครับคืนนี้ ไก่ย่าง5ดาว5ดาว5ดาวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันจะย่างไหวไหม นี่เป็นตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะย่างเลยครับ สวัสดีครับ เช้าๆนะครับ ไก่ย่างเชฟจิครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม เราทำไก่อบโอ่งนะครับผม ไก่อบโอ่งนะครับผม เป็นตัวแล้วก็มีนะครับผม เป็นตัวแล้วก็มีนะครับ ครับผม อย่างเหลืองเลยนะครับผม ครับผม เป็นตัวแล้วก็มีนะครับ เป็นไม้เราก็ได้นะครับผม น่ากินเชียวนะครับผมเริ่มสุกแล้วครับผม ครับ ครับผม ครับผม ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมเชฟจิ Channel นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับ เชฟจิ Channel นะครับผม วันนี้เราทำไก่อบ ไก่เราจะอบ เป็นตัวนะครับย่างอบโอ่งนะครับ ไก่ย่างอบ โอ่งนี่ก็ทำเองนะครับผม ไม่ได้ซื้อนะครับ ทำเองนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน สวัสดีครับ ครับผม ติดถนนดำนะครับผม ครับผม ไปย่างนะ ลูกค้าสั่งทางไลฟ์สดได้เลยนะครับผม นี่ครับผม ไก่ย่างเชฟจีนะครับผม แล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไก่อบโอ่งนะครับที่ว่าผมเอาขึ้นมาเบาสีเฉยๆนะครับผม เหลืองเลยครับ อ้วนเลยครับ เป็นตัวตัวละ130 บาทนะครับ ครึ่งตัวเราก็ขายนะครับ ครึ่งตัวก็65 บาทนะครับ มีเบาๆสีนะครับ ลูกค้าสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ของดีมีคุณภาพครับไก่ย่างไม้10 บาทนะครับผม เจ้าเดียวกับเชฟจินะครับผม ไก่ย่างหาดาวนะครับของเชฟจินะครับ ไก่ย่างหาดาวนะครับผม เอาเหลืองธรรมชาตินะครับผม